ดีครับผมจะมารีวิวนะครับหูฟัง HyperX นะครับ ตัวที่ผมได้มาใหม่ล่าสุดนะครับตัว HyperX Cloud ทรี Wireless นะครับ ผมจะเปลี่ยนจากตัวเก่าเป็นตัวนี้ ซึ่งเป็น Stranger สองนะครับเป็นหูฟังแบบมีสาย แต่ผมอยากได้แบบเป็น Wireless แต่คือไม่มีสายมันคือมันใช้งานมันก็ เกะกะสายที่โต๊ะนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็น HyperX เหมือนเดิมเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ชอบตัว HyperX อยู่แล้ว จะมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมจะแกะกล่องตัวใหม่นะครับ ดูว่าด้านในมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับ ได้มาวันนี้ใหม่ๆกันนะครับดูว่าด้านในจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ กล่อง โอเค นี่นะครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับจัดมาสวยงามนะครับ ดูกันสิว่า วัสดุนะครับ เป็นยังไง โดยตัวส่วนตัวนะครับผมว่าหูฟังมันนิ่มแต่ว่า มันจะน้ำหนักมากกว่าตัวเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับวัสดุดีขึ้นนะครับ ดูสัมผัสดีขึ้นแล้วก็ด้านหลังก็จะมีปุ่มนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่มไมโครโฟนนะครับแล้วก็เปิดปิดแล้วก็ รูแจ็ค สามจุดห้า นะครับไว้สำหรับเสียบไมโครโฟนนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับสำหรับชาร์จ ลองดูกันสิว่า ตัวนี้โอเค นี่ครับ ยืด ดึงได้สำหรับคนที่หัวโตนะครับแบบผม ก็ เสียงก็เงียบนะครับ ลดเสียงรบกวนจากข้างนอกด้วย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมก็จะมาดูต่อไปที่เป็น อุปกรณ์ด้านในนะครับว่าแถมอะไรมาให้บ้างนะครับของ HyperX ตัวนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ ก็จะเป็นตัว คู่มือการใช้งานมีหลายภาษาเลยนะครับของ HyperX อ่าแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีเป็น ถุงผ้านะครับไว้สำหรับใส่หูฟังนะครับเผื่อเวลาพกพาไปไหน แล้วก็ dongle นะครับตัวนี้ เป็น Type C ก็ได้นะครับสำหรับ โน้ตบุ๊กเผื่อลูกค้าเอ่อเผื่อทุกคนมีโน้ตบุ๊กเพื่อนก็สามารถใช้ตัว dongle ที่เป็น ยู เอส บี Type C ได้หรือว่าถ้าไม่มีเป็น ยู เอส บี ปกติก็ได้นะครับเสียบตรงนี้ ต่อเข้าไปโอเค ต่อมาจะเป็นที่ตัวสายชาร์จนะครับมาให้มาเป็น C to C นะครับแบบนี้เลย นี่แล้วก็ไมโครโฟนครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูนะครับ ว่า จะใช้งานเป็นยังไงกันบ้างใช้กับมือถือได้ไหมครับ Type C แบบนี้ลองเสียบเข้ากับมือถือนะครับ โอเค ติดเคสนะครับลองดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับถ้าเป็น มือถือ โอเค เดี๋ยวลอง เชื่อมต่อกับมือถือดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เปิดหูฟังครับ โอ้โห ใช้งานได้ครับ ง่ายดายมาก เพียงแค่ต่อ Type C เข้าไปนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไป เชื่อมกับตัวคอมพิวเตอร์บ้างนะครับ
เราจะมาทดลองกันต่อนะครับครับ ตอนนี้ผมมาต่อกับหูฟังกับตัว พี ซี ผมแล้วนะครับ ทดลองเสียงดูนะครับว่า เสียงนั้นจะดีขนาดไหนนะครับ ก็มีให้ปรับตัวโปรแกรมก็จะเป็น เอ่อ เป็นโปรแกรมของตัว HyperX นะครับ อ่า ตอนนี้ปรับ volume ได้ ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ <coughs> มี ดี ที เอส เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เสียงรอบทิศทางแบบ Surround นะครับ สามารถแบบ Equalizer ได้ ก็จะมี ที่เขาตั้งค่ามาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสม ลองดูกันว่าเสียงผมดีขึ้นกว่าเดิมไหม แล้วก็ด้านบนนะครับ จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ว่าตอนนี้เหลือใช้งานกี่ชั่วโมง แล้วก็เป็นตั้งเวลาปิดอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานนะครับ มี สิบ นาที ยี่สิบ นาที แล้วก็ สามสิบ นาทีนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณครับ ดีครับ